คู่ที่สามครับเป็นคู่รอง ซุปเปอร์บอลกับชาติอนันต์ สองยกก็ถือว่าเล่นกันแบบเจ็บๆเลยนะครับ ชาติอนันต์มีลูกเตะขวาล่างครับแล้วก็ซ้ายล่างตอนนี้เป็นการตีเข่าต้นขากันอยู่ครับ เริ่มจะเดินเกมรุกขึ้นเรื่อยๆครับซุปเปอร์บอล
อืมนั่นแหละครับ เดินบ้างครับ ทางด้านของซุปเปอร์บอล ต้องเดินเร็วแล้วครับ สองยกที่ผ่านมานั้นเดินช้าไปโดนเตะขาเจาะยางโดนหมัดแล้วครับโดนสลับล่างครับ อ่ะ โอ้ยหมัดซ้ายตัดลำตัวครับทางด้านของชาติอนันต์หรือว่าชายเล็กเนี่ยครับโอ้ยเตะขาอีกครั้งหนึ่ง อืมเอาละครับ ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปแล้วครับทางด้านของซุปเปอร์บอลเพื่อที่จะจับในครับ
จะซ้ายคล้องไว้ครับเอาลงล่างคืนบ้างครับ หนามยอกเอาหนามบ่งครับโดนขวาล่างทีหนึ่งเอาละครับพยายามจะเดินเร็วขึ้น ไอ้ขาซ้ายที่โดนไปแล้วครับเอาลูกนี้ครับ เดินเร็วเร่งเกมนะครับซุปเปอร์บอล ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแล้วครับแม่ดูว่าจังหวะฝีมือจะเป็นรองนิดๆเบียดในตี ตีซ้าย ขวาไม่ขึ้นตีไม่ค่อยขึ้นครับ
นั่นแหละครับเกาะในได้ ซุปเปอร์บอลครับ อ่าเตะเจาะขาพับยางเอาคืน เตะเจาะยางนะครับ อ่าแข้งซ้ายนำเข้าไป ซ้ายมาก็คืนด้วยขวาแล้วครับทางด้านของชาติอนันต์หรือว่าชายเล็กหมัดขวาแต่ลำตัวแข้งซ้ายมาแลกกันคนละที
ได้โอ้โหได้มาสองแข้งแต่ว่าโดนกวาดล่างล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมาใหม่ เดินเร็วขึ้นครับซุปเปอร์บอลเอาละครับมีขวา ยกบัง มีฮุกซ้ายแทงเข่าขวาครับเอาลูกนี้ จังหวะลอยตัวครับ ล้มลงไปอีกครับชาติอนันต์ เอาละครับซุปเปอร์บอลได้ทีเร่ง ซ้ายขวา โดนทีกระเด็นอีก ชาติอนันต์นี่ ต้องขยันออกอาวุธให้มากขึ้นนะครับเร่งมากไปรับมากไปก็ไม่ดีครับ
นั่นแหละครับ ทางด้านของชาติอนันต์หรือว่าชายเล็กเลือกต่อยในเกมรับเลยครับเท้าซ้ายเนี่ยครับพยายามจะอาศัยจังหวะฉาบฉวยนะครับ ไม่แลกไม่ปะทะด้วยแต่ว่าซุปเปอร์บอลครับยิ่งโดนยิ่งเดินแล้วครับ ดูนะครับ อ่ากึ่งวิ่งกึ่งเดินอ้าวโดนตัดล่างอีกแล้วครับเนี่ยครับประสบการณ์ความเก๋าล้วนๆเลยครับของทางด้านของชาติอนันต์หรือว่าชายเล็กครับ ผ่านมาสามยกต้องบอกว่าเข้มข้นเร้าใจครับ ไม่ดูไม่ได้นะครับแม่สองคู่ที่ผ่านมาอย่างคู่แรกนี่ศิลาเพชรกับซ้ายลำดวนคนละนับ คู่ล่าสุดจอมเดชพลิกแพ้เฮาดงครับมาถึงคู่นี้ครับผ่านไปสามยก เกมจะจบแบบไหนอย่างไรน่าสนใจเลยครับท่านผู้ชมชอบแบบไหนชอบทรงไหนครับ อ่าต้องบอกว่าเนี่ยครับทางด้านของชาติอนันต์เอาละครับเกี่ยวได้ดันเททิ้งอีกแล้ว
งัดล้มไปสองครั้งแล้วนะครับ เริ่มต้นขึ้นมาในยกที่สี่ ซ้ายโดนขวาคืนเอาซ้ายมีซ้ายหน้านำไปเรื่อยๆครับซุปเปอร์บอล ตอนนี้เกมเข้มข้นเร้าใจอยู่วงในล็อกสะพายแรงขึ้นบน ในขวาไปหนึ่งที ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
นั่นแหละครับ ทาง
คุณพิเชษ แหมซุปเปอร์บอลนี่ มีทั้งขวาทั้งซ้ายนะครับแต่ว่าจังหวะวืดก็โดนซ้ายแบบนี้ครับ ซุปเปอร์บอลเดินครับเป็นฝ่ายเดินขยับเดินเร็วขึ้น เอาละครับ มันจะอุ้ยโดนซ้ายแหมเอาซ้ายคืนมาอีก เร็วโดนขวา ชาติอนันต์เองก็หาจังหวะดักโต้ดีครับ ตอนนี้ฉายเลยครับข้างขวาล่างทีนึง โอ้โห ไปเลยครับตอนนี้ซุปเปอร์บอลกูไม่กลับเลยครับในช่วงปลายยก โอ้โหเหลือเชื่อครับ
พงศักดิ์แปนละม่อมสับมือชกต่อครับจะจบแบบไหนครับคู่นี้ อ่าสี่ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าเข้มข้นเร้าใจจริงๆนะครับ อืมนิ่งมากครับทางด้านของชาติอนันต์หรือว่าชายเล็กนะครับโอ้ยเนี่ยครับเอาละครับนาทีแรกของยกสุดท้ายยังมีเวลากับทางด้านของซุปเปอร์บอลอยู่ครับเอามัดหนึ่งสองมา เอาละครับต้องเสริมหมัดแล้วนะครับต้องเสริมเขี้ยวเล็บนะครับ อยากทำอะไรต้องรีบนะครับ เวลานั้นไล่หลังครับปาฏิหาริย์จะมีให้เห็นไหมเกิดขึ้นไหม ก็อย่างที่เรียนไปนะครับปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ก็จากการลงมือทำอย่างเดียวเท่านั้นครับหมัดกับศอก คือครับ
ซุปเปอร์บอล มีเท่าไหร่ใส่หมดฮุกซ้าย ชาติอนันต์คอยรัดคอยล็อกคล้องไว้ก่อนครับ เผาเวลาไปเรื่อยๆ กรรมการแยกออกมาโอ้
อ่าอ่า หมดยกสุดท้ายนะครับ สุดๆอีกหนึ่งคู่ครับวรชิตแช่มชื่นนะครับธานินภูมิผิวแล้วก็ฉัตรชัยสอนทาครับรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้กับทางด้านของชาติอนันต์ อภิชาติมวยไทยนะครับหรือว่าชายเล็ก เนี่ยครับลูกศิษย์ของเสียเอกเสียโอ๊ตนะครับ